ผมก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่อยู่กับพวกเรามานะครับผมทั้ง 4 คนตั้งแต่วันแรกนะครับผม รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือที่ได้ร่วมงานกับพี่เฟิร์สพี่ข้าวตังนะครับผมจะบอกว่าพวกผมดีใจมากๆที่แบบ ได้ร่วมงานกับนักแสดงมากความฝีมืออย่างนี้จริงๆรู้สึกว่าเรื่องนี้ให้อะไรกับ ผม ผมเชื่อว่าก็ให้ได้อะไรกับดังด้วย ก็ happy มากๆแล้วก็ด้อมพี่เฟิร์สพี่ข้าวตังอะไรอย่างเงี้ยครับผมกับ ดุงจังกับ แม่ ตาส้มส้ม ครับผมรู้สึกว่า พวกเขาเขาเรียกว่าอะไร strong มากๆเลยครับรู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดู ไม่ใช่ดูเลยรักกันมากเท่าที่พวกเรารักกันเลยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่ ทำให้การเดินทางของพวกเรานั้นมัน สวยงามนะครับผมและหวังว่าหลังจากวันนี้นะครับถึงแม้วันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายก็ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพวกเราก็มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกแน่นอนครับจนถึงวันนั้น Good morning ครับ
โหเกือบแล้วเพื่อน